สวัสดีจ้า สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆชาวพระเครื่องทุกคนนะคะ เอาวันนี้แม่บ้านขายพระนะคะพี่ๆวันนี้แม่บ้านนะคะพี่ขาพบกันเช่นเคยเนาะพี่เนาะกับ EP แบ่งปันยามเย็นของเราค่ะพี่400 บาท 3 องค์ 1,000 นะคะพี่ๆอ่ะฝากพี่ที่เข้ามารับชมกันแล้วกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันให้แม่บ้านด้วยนะคะสำหรับช่องทางในการติดต่อค่ะพี่ 0849158065 ค่ะ มีบริการเก็บเงินปลายทางส่งฟรีไม่มีบวกเพิ่มนะพี่นะ สนใจนะคะสามารถโทรหรือทักไลน์กันเข้ามาค่ะ เพิ่มเพื่อนด้วยหมายเลขโทรศัพท์นะคะ ขอรูปถ่ายเพิ่มเติมค่ะพี่ไลน์แม่บ้านชื่อโรสค่ะสะอูรอเรือสอเสือนะคะพี่ค่ะติดต่อกันเข้ามาค่ะ สะดวกเป็นปลายทางโทรกันเข้ามาทิ้งที่อยู่ไว้ได้เลยจ้ะเดี๋ยวแม่บ้านจะส่งพัสดุให้รอบบ่าย 2ของทุกวันค่ะอ้าววันนี้ก็มีพระพี่รับชมกัน1ชุดนะคะพี่ขา1องค์400 บาท 3 องค์ 1,000 บาทนะคะพี่ขาถึกอกถูกใจ1องค์2องค์3องค์แม่บ้านส่งให้ทุกรายการค่ะพี่ หมายเลขที่1นะคะพี่ขาเป็นสาริกาหลวงพ่อสนิทนะคะพี่นะ เนื้อหาพร้อมกันเลี่ยมได้ประมาณนี้นะคะพี่นะสาริกาหลวงพ่อสนิทค่ะ เก่าสวยมาพร้อมเลี่ยมนะคะพี่นะ แบ่งปันให้พี่ FC อยู่ที่400 บาทนะคะพี่ขา3องค์ 1,000 ค่ะ สาริกาหลวงพ่อสนิทนะคะอ่ะเก่าสวย400 บาทค่ะ หมายเลข10ที่2ค่ะพี่เป็นพระปิดตานะคะพี่ขาเนื้อทองผสมเก่าๆเลยค่ะพี่ พระปิดตาเนื้อทองผสมนะคะพี่นะ เป็นเนื้อทองผสมเก่าสวยแบบนี้นะคะพี่ขาแบ่งปันพี่ FC ที่400 บาทนะคะพี่นะ3องค์ 1,000 ค่ะ ถูกอกถูกใจนะคะพี่ขาสามารถต่อสายทักไลน์กันเข้ามาได้เลยนะคะ 0849158065 ค่ะ ดูให้ใช่ดูให้ชอบแล้วก็ติดต่อแม่บ้านกันเข้ามานะคะนี่ค่ะ เป็นพระปิดตาหมายเลขที่2นะพี่นะ400 บาทค่ะ หมายเลขที่3เป็นเหรียญหลวงพ่อเพิ่มนะคะพี่ขาเหรียญชินราชหลวงพ่อเพิ่มค่ะพี่ พ่อเพิ่มวัดกลางบางแก้วนะคะพี่นะ เป็นเหรียญชินราชนะคะพี่ขา เก่าสวยนะพี่นะเหรียญชินราชหลวงพ่อเพิ่มวัดกลางบางแก้วนะคะ เนื้อหาเก่าๆค่ะพี่โอ้ยกราบขอโทษขออภัยค่ะพี่ ลืมขยายค่ะพี่ขา นี่เป็นด้านขอบนะคะพี่นะอ่ะ เหรียญชินราชนะคะพี่นะหลวงพ่อเพิ่มวัดกลางบางแก้วนะคะพี่นะ400 บาทค่ะพี่3องค์ 1,000 นะคะพี่นะถูกอกถูกใจสามารถต่อสายทักไลน์กันเข้ามาเนาะพี่เนาะอ่ะหมายเลขที่3 400 บาทค่ะ4เป็นเตารีดปู่ทวดนะคะพี่นะ เตารีดหลวงปู่ทวดนะคะพี่ขาด้านหลังเป็นตัวหนังสือค่ะพี่เก่าสวยแบบนี้เลยค่ะ นี่นะคะพี่เตารีดหลวงปู่ทวดหลังตัวหนังสือค่ะ เก่าสวยนะคะพี่นะแบ่งปันพี่ FC นะคะพี่ขา แบ่งปันพี่ FC อยู่ที่400 บาทนะคะพี่นะเนื้อหาเก่าๆค่ะ แบ่งปันที่400 บาทนะคะพี่นะ3องค์ 1,000 ค่ะ เก่าสวยค่ะพี่400 บาทนะคะพี่นะเตารีดหลวงปู่ทวดค่ะด้านหลังเป็นตัวหนังสือนะคะหมายเลขที่5ค่ะพี่อ่ะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะพี่ค่ะเป็นรูปหล่อครึ่งซีกแบบนี้นะพี่นะ เก่าๆนะคะพี่ค่ะเนื้อหาเก่าๆแม่บ้านก็เพิ่งเคยเห็นแบบครึ่งซีกนะพี่นะรูปหล่อหลวงพ่อเงินค่ะ เก่าสวยนะคะพี่นี่เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะ แบ่งปันพี่ FC ค่ะพี่แบ่งปันที่400 บาทนะพี่นะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินครึ่งซีกค่ะ นี่เป็นเนื้อหาด้านหลังนะคะพี่นะ400 บาทค่ะ นี่นะคะรูปหล่อหลวงพ่อเงิน400 บาทนะพี่นะ3องค์ 1,000 ค่ะเป็นรูปหล่อครึ่งซีกนะคะพี่นะหมายเลขที่6เป็นเหรียญพระปิดตาหลวงปู่โต๊ะนะคะพี่นะเก่าสวยเลยค่ะพี่เหรียญนี้นะคะ เนื้อหาเก่าๆค่ะพี่นี่นะคะเป็นเหรียญพระปิดตานะพี่นะเหรียญพระปิดตาหลวงปู่โต๊ะค่ะ เก่าสวยนะคะพี่ แบ่งปันพี่ FC นะพี่หน้าที่400 บาทค่ะ ดูให้ใช่ดูให้ชอบแล้วก็ติดต่อแม่บ้านกันเข้ามานะคะพี่นะ สามารถขอรูปถ่ายนะคะพี่ขา add ไลน์กันเข้ามาได้ค่ะพี่ add ไลน์ไม่เป็นนะจ๊ะพี่จ๋าโทรกันเข้ามาได้เลยค่ะเดี๋ยวแม่บ้านจัดส่งพัสดุให้รอบบ่าย 2ของทุกวันค่ะอ่ะนี่เป็น เหรียญปิดตาหลวงปู่โต๊ะนะพี่นะ400 บาทค่ะหมายเลขที่7ค่ะพี่เป็นหลวงปู่ทวดนะคะพี่ขาคอน้ำเต้าค่ะพี่เหรียญหลวงปู่ทวดคอน้ำเต้านะคะพี่ขา นี่ค่ะ เหรียญหลวงปู่ทวดนะคะพี่น่าเป็นเหรียญคอน้ำเต้าเนื้อหาเก่าสวยนะคะ นี่ค่ะ แบ่งปันพี่ FC นะพี่นะเหรียญปู่ทวดคอน้ำเต้านะคะพี่ แบ่งปันพี่ FC นะคะพี่ขาแบ่งปันอยู่ที่400 บาทนะพี่นะหมายเลขที่8เป็นพระมเหสวนนะคะพี่ขาเนื้อหาเก่าสวยเลยพี่พระมเหสวนหมายเลข8นะคะพี่นะ เก่าสวยนะคะพี่นะเป็นพระมเหสวนค่ะพี่เนื้อหาเก่าๆค่ะ นี่นะคะพี่พระมเหสวนหมายเลข8นะคะพี่ขาเก่าสวย400 บาทค่ะหมายเลขที่9เป็นพระปิดตานะคะพี่ขาพระปิดตาวัดศาลาครืนนะคะพี่นะ มีลายยันตรงใต้ฐานแบบนี้นะคะพี่ขาใต้ล่างเนาะพี่เนาะ เป็นพระปิดตาวัดศาลาครืนนะคะพี่นะเนื้อหาเก่าสวยเลยค่ะแบ่งปันพี่ FC ที่400 บาทนะคะพี่นะ3องค์ 1,000 ค่ะพี่ ถูกอกถูกใจพี่ๆท่านใดนะคะสามารถต่อสายทักไลน์กันเข้ามาค่ะ 0849158065 ค่ะ แบ่งปันพี่ๆ FC ที่400 บาทนะพี่นะ เก่าสวยแบบนี้เลยค่ะพี่ เป็นพระปิดตาวัดศาลาครืนนะคะพี่นะเก่าๆค่ะพี่เนื้อหาเก่าๆแบ่งปันที่400 บาทหมายเลข9ค่ะหมายเลขที่10เป็นเหรียญหลวงพ่อคูณนะคะพี่คะ เหรียญหลวงพ่อคูณปีพ.ศ. 2517ค่ะพี่ หลวงพ่อคูณปี17นะคะพี่นานี่ค่ะเก่าสวยนะคะ เก่าสวยนะคะพี่นั่นเหรียญหลวงพ่อคูณปี17ค่ะแบ่งปันพี่ FC ที่400 บาทนะคะพี่น่าเป็นเหรียญเก่าสภาพใช้ค่ะพี่ เก่าสวยแบบนี้นะคะพี่ขาปีพ.ศ. 2517นะคะ แบ่งปันเลยค่ะพี่ที่400 บาทค่ะเก่าสวยค่ะหมายเลข11เป็นพระปิดตาหลังแบบค่ะพี่ ปิดตาหลังแบบนะคะพี่ขาเนื้อหานะพี่จ๋าเก่าสวยเลยค่ะ นี่ค่ะ พระปิดตาหลังแบบนะคะพี่หน้าเก่าสวยนะพี่จ๋าแบ่งปันพี่ FC อยู่400 บาทค่ะพี่ หลังแบบเก่าสวยนะคะ400 บาทค่ะ3องค์ 1,000 จ้ะ ขอเน้นย้ำนะคะพี่ขา1องค์2องค์แม่บ้านส่งให้ทุกรายการค่ะพี่ ถูกอกถูกใจพี่ๆท่านใดนะคะสามารถต่อสายทักไลน์กันเข้ามาได้เลยค่ะ นี่เป็นพระปิดตาหลังแบบนะคะพี่นะหมายเลข11 400 บาทค่ะ12เป็นหลังแบบเช่นกันค่ะพี่เนื้อหาเก่าไม่แพ้กันนะคะพี่นะเก่าสวยเลยค่ะ นี่เป็นปิดตาหลังแบบหมายเลข12ค่ะพี่ เก่าสวยนะคะ ปิดตาหลังแบบแบ่งปันอยู่ที่400 บาทค่ะพี่นี่เป็นหมายเลข12นะพี่นะ12แบ่งปันอยู่400 บาทค่ะ3องค์ 1,000 นะพี่นะ13เป็นพระปิดตาเช่นกันค่ะพี่ขาองค์นี้ด้านหลังเป็นตะแกรงนะพี่นะห้าเหลี่ยมตะแกรงแบบนี้ค่ะพี่ด้านหน้าเป็นนูนๆนะคะพี่ขา เนื้อหานะพี่นะประมาณนี้เลยค่ะ พระปิดตานะคะพี่นะ เก่าสวยค่ะพี่ นี่นะคะแบ่งปันพี่ FC นะคะพี่แบ่งปันพี่ FC ที่400 บาทค่ะพระปิดตาหลังตะแกรงนะคะพี่นะเป็นพิมพ์5รูปทรงห้าเหลี่ยมนะคะพี่นะแบ่งปันอยู่400 บาทหมายเลข13ค่ะ14เป็นเหรียญหลวงพ่อเริ่มนะคะพี่ขาเหรียญหลวงพ่อเริ่มวัดคีรีวงศ์นะพี่นะ เหรียญหลวงพ่อเริ่มนะคะพี่นะนี่ค่ะพี่ ใบหน้าใบตาหลวงพ่อนะคะพี่ขาแม่บ้านแบ่งปันอยู่400 บาทนะพี่นะเป็นเหรียญเก่าๆสภาพใช้ค่ะพี่ เหรียญหลวงพ่อเริ่มนะคะพี่ขาพ่อเริ่มวัดคีรีวงศ์นะพี่นะ เก่าสวยนะคะพี่ขานี่ค่ะแบ่งปันที่400 บาทค่ะพี่ถูกอกถูกใจพี่ๆท่านใดนะคะสามารถต่อสายทักไลน์กันเข้ามาค่ะ แม่บ้านนะคะพี่ขา1องค์2องค์ส่งให้ทุกรายการค่ะพี่ ติดต่อกันเข้ามาขอรูปถ่ายเพิ่มเติมได้นะคะ นี่ค่ะอ่ะ400 บาทค่ะหมายเลขที่15นะคะพี่นะ15เป็นเหรียญ หลวงปู่สิมนะคะพี่ขาปี13ค่ะพี่ เหรียญหลวงปู่สิมนะคะพี่นะเป็นเหรียญปี13ค่ะพี่เหรียญเก่าสภาพใช้นะคะพี่นะ ผ่านการใช้งานมานะคะพี่สำหรับเหรียญนี้เก่าสวยค่ะ นี่ค่ะพี่เหรียญหลวงปู่สิมนะคะพี่นะ ปี 2513 ค่ะ400 บาทนะคะพี่นะ3องค์ 1,000 ค่ะแบ่งปันพี่ๆ FC ที่400 บาทนะคะพี่นะหมายเลข16เป็นพระเนื้อดินหลวงพ่อผาดค่ะพี่หลวงพ่อผาดวัดดงตาลนะคะพี่นะด้านบนมีร่องรอยการอุดผงค่ะ เนื้อดินพ่อผาดเนื้อหาเก่าๆแบบนี้นะพี่นะนี่ค่ะพี่ นี่เป็นหมายเลข16นะคะพี่นะเนื้อดินหลวงพ่อผาดค่ะ เก่าสวยนะคะพี่โอ้คราบความเก่ามาเต็มแบบนี้เลยค่ะพี่ แบ่งปันพี่ๆ FC ที่400 บาทนะคะพี่นะ3องค์ 1,000 ค่ะ ถูกอกถูกใจนะคะสามารถต่อสายทักไลน์กันเข้ามาค่ะ นี่นะคะอ่ะแบ่งปันนะพี่นะหมายเลข16 400 บาทค่ะ17เป็นพระเนื้อดินนะคะพี่ขาหลวงพ่อปานค่ะพี่ด้านหลังมีลายยันนะพี่นะด้านบนมีร่องรอยการอุดเก่าๆค่ะพี่พระเนื้อดินพิมพ์หลวงพ่อปานนะคะพี่นะ เก่าสวยค่ะแบ่งปันที่400 บาทนะคะพี่นะเนื้อหาเก่าๆแบบนี้เลยค่ะ400 บาทนะคะพี่ๆ3องค์ 1,000 ค่ะ ถูกอกถูกใจพี่ๆนะคะสามารถต่อสายทักไลน์กันเข้ามาได้เลยค่ะ แม่บ้านนะจ๊ะพี่จ๋า1องค์2องค์ส่งให้ทุกรายการค่ะ นี่เป็นด้านหลังมีลายยันแบบนี้ค่ะพี่400 บาทนะคะพี่นะ เก่าสวยค่ะพี่ นี่นะคะหมายเลข17นะคะพี่นะเป็นเหรียญหลวงพ่อโต๊ะหักนะคะพี่นะเป็นเหรียญรุ่นแรกหลวงพ่อโต๊ะหักนะคะพี่ขาพร้อมการเลี่ยมวัดสำเภาเชยค่ะพี่ เนื้อหาผ่านการเลี่ยมนะคะพี่ขาเนื้อหาผ่านการเลี่ยมได้ประมาณนี้เลยพี่ เก่าสวยนะคะพี่นะเหรียญหลวงพ่อโต๊ะหักนะคะพี่ขา วัดสำเภาเชยค่ะพี่400 บาทนะพี่นะ นี่นะคะ เก่าสวยค่ะพี่เหรียญหลวงพ่อโต๊ะหักนะคะพี่ขาเป็นเหรียญรุ่นแรกค่ะพี่400 บาทนะคะพี่นะ3องค์ 1,000 ค่ะ พี่ๆที่ถูกใจสนใจนะคะพี่ขาต่อสายทักไลน์กันเข้ามาได้เลยค่ะพี่แม่บ้านพูดง่ายคุยง่ายต่อรองได้นะจ๊ะพี่ขาติดต่อกันเข้ามาค่ะอ่ะหมายเลข19เป็นพระเนื้อดินวัดจุลามณีนะคะพี่นะนี่ค่ะพี่เนื้อดินวัดจุลามณีนะคะพี่ขา เก่าสวยแบบนี้เลยค่ะพี่พระเนื้อดินนะคะพี่นะ วัดจุลามณีค่ะ นี่นะคะพี่เก่าๆแบบนี้แบ่งปันอยู่ที่400 บาทค่ะ3องค์ 1,000 นะคะ ถูกอกถูกใจสามารถต่อสายทักไลน์กันเข้ามาได้เลยค่ะ นี่เป็นเนื้อดินวัดจุลามณี400 บาทค่ะหมายเลข20นะคะพี่เป็นพระผงสุพรรณนะคะพี่ขา ผงสุพรรณเนื้อหาเก่าๆค่ะ ผงสุพรรณเก่าสวยนะคะพี่นะ นี่นะคะพี่ขาคราบความเก่ามาเต็มแบบนี้นะพี่นะเป็นพระผงสุพรรณค่ะพี่แบ่งปันที่400บาทนะคะพี่ขา3องค์ 1,000 ค่ะพี่ๆที่ถูกใจสนใจต่อสายทักไลน์กันเข้ามาได้เลยค่ะพี่ นี่ค่ะเป็นเนื้อหาหลังนะพี่นะ แบ่งปันนะคะพี่400บาทค่ะ21นะคะพี่เป็นเหรียญหลวงปู่ทิมห่วงเชื่อมค่ะพี่ขาปู่ทิมจังหวัดระยองนะคะพี่นะวัดระหารไร่ค่ะพี่เป็นเหรียญห่วงเชื่อมนะคะพี่ขา ใบหน้าใบตานะคะพี่นะ ประมาณนี้เลยค่ะพี่แบ่งปันพี่ FC นะคะพี่ขาที่400บาทค่ะ3องค์ 1,000 นะพี่นะถูกอกถูกใจค่ะพี่จ๋าต่อสายทักไลน์กันเข้ามาได้เลยค่ะ นี่ค่ะ ปู่ทิมห่วงเชื่อมค่ะพี่แบ่งปันอยู่ที่400บาทนะคะพี่นะ เก่าสวยค่ะพี่400บาท3องค์ 1,000 นะคะถูกอกถูกใจสามารถต่อสายทักไลน์กันเข้ามาค่ะนี่นะคะ22นะพี่จ๋าเป็นเหรียญหล่อหลวงปู่สุขนะคะพี่ขาพร้อมการเลี่ยมขอบค่ะพี่ด้านหลัง มีแบบนี้นะคะพี่ขามีรอยจานค่ะพี่ เดี๋ยวไปบ้านให้ชมนะพี่นะ นี่ค่ะเหรียญหล่อหลวงปู่สุขนะคะพี่นะ ด้านหลังมีรอยจานนะคะ เดี๋ยวชมนะพี่นะมันมีอะไรอีกอย่างเหมือนเป็น แผ่นตะกรุดฝังลงไปในเนื้อหรือเปล่าพี่นะ อ่ะนี่ค่ะพี่เนื้อหาหลังประมาณนี้นะคะ แบ่งปันที่400บาทค่ะพี่ค่ะนี่นะคะหมายเลข22ค่ะพี่400บาทค่ะ23เป็นรูปหล่อนะคะพี่ขาหลวงพ่อแช่มค่ะพี่ หลวงพ่อแช่มวัดฉลองนะคะพี่นะเป็นรูปหล่อเนื้อหาแบบ เก่าสวยเลยค่ะพี่รูปหล่อหลวงพ่อแช่มวัดฉลองนะคะพี่นะเก่าๆแบบนี้เลยค่ะ ใบหน้าใบตานะคะพี่ขากลมคมสวยแบบนี้เลยนะพี่นะ นี่นะคะ รูปหล่อหลวงพ่อแช่มนะคะพี่นะพ่อแช่มวัดฉลองค่ะพี่ แบ่งปันพี่ FC นะคะพี่นะแบ่งปันพี่ FC เลยค่ะพี่ที่400บาทนะพี่นะ นี่ค่ะด้านหลังมีเขียนบอกวัดฉลองนะคะพี่ เก่าสวยค่ะพี่จ๋าแบ่งปันพี่ FC นะคะพี่หน้ารูปหล่อหลวงพ่อแช่มวัดฉลองแบ่งปันพี่ FC อยู่ที่400 บาทเนาะพี่เนาะ24เป็นสมเด็จเก่านะคะพี่ขาเนื้อหาเก่าๆแบบนี้เลยค่ะชมรายละเอียดนะพี่นะ นี่เป็นสมเด็จเก่านะคะพี่ขาสมเด็จเก่าหมายเลขที่24ค่ะ นี่ค่ะพี่เก่าสวยนะคะพี่นะ เนื้อหาประมาณนี้ค่ะแบ่งปันพี่ FC นะคะพี่ขา แบ่งปันพี่ FC อยู่ที่400 บาทค่ะ3องค์ 1,000 นะคะนี่เป็นสมเด็จเก่าค่ะพี่ นี่นะคะหมายเลข24 400 บาทค่ะอ่ะ25นะคะพี่นะมาแบบนี้ค่ะพี่จ๋าเก่าสวยนะพี่นะ นี่เป็นสมเด็จเก่าหมายเลขที่25ค่ะ แบ่งปันพี่ FC นะพี่นะแบ่งปันอยู่ที่400 บาทค่ะ ถูกอกถูกใจนะคะพี่ขาสามารถต่อสายทักไลน์กันเข้ามาได้เลยค่ะพี่ แบ่งปันพี่ FC เลยนะคะพี่นะที่400 บาทค่ะ3องค์ 1,000 ค่ะพี่ รบกวนพี่ๆนะคะดูให้ใช่ดูให้ชอบนะคะพี่ขาแล้วก็ติดต่อแม่บ้านกันเข้ามาได้เลยค่ะ นี่เป็นสมเด็จเก่าหมายเลขที่24นะคะพี่นะอ่ะเอ้ย25ค่ะพี่จ๋า400 บาทค่ะพี่องค์นี้25นะคะ หมายเลข26นะคะพี่นะอ่ะเป็นสมเด็จเก่าเช่นกันนี่ค่ะพี่เก่าสวยนะคะพี่นะ นี่เป็นสมเด็จเก่าหมายเลข26ค่ะ เนื้อหานะคะพี่ขาแบบนี้เลยนะพี่นะ เก่าสวยเลยค่ะหมายเลขที่26นะพี่นะแบ่งปันพี่ FC ที่400 บาทนะคะพี่นะ3องค์ 1,000 ค่ะ พี่ๆที่ถูกใจสนใจนะคะพี่ขา1องค์2องค์แม่บ้านส่งให้ทุกรายการค่ะพี่ พบกันนะคะพี่ขาตั้งแต่5โมงเย็นเป็นต้นไปค่ะพี่จ๋าสำหรับ EP แบ่งปันยามเย็นของเราเนาะพี่เนาะเวลาเดิมนะคะพี่ขา หมายเลข26นะพี่นะ400 บาทค่ะ27เป็นสมเด็จหลวงพ่อกวยนะคะพี่ขาด้านหลังมีลายยันนะพี่นะอันนี้เป็นสอบถามเจ้าของเขามาเนาะพี่เนาะเขาบอกว่าเป็นหลวงพ่อกวยนะคะพี่นะ สมเด็จหลวงพ่อกวยหลังมียันนะคะพี่ขาเก่าๆเลยค่ะ นี่นะคะพี่ขาเก่าสวยค่ะ แบ่งปันพี่ FC นะพี่นะนี่ค่ะลายยันด้านหลังชัดสวยแบบนี้เลยนะพี่ แบ่งปันพี่ FC ที่400 บาทนะคะพี่นะ3องค์ 1,000 ค่ะเก่าสวยนะคะหมายเลข27ค่ะ ออกไม่ได้ค่ะพี่จ๋า เดี๋ยวนะขออนุญาตแป๊บหนึ่งนะคะพี่ เอาอะไรใช้ทำยังไงจะออกมาได้เนาะ ขออนุญาตแป๊บหนึ่งนะคะพี่จ๋า ออกมาแล้ว นี่เป็นหมายเลข27นะคะพี่ขา นี่เลยค่ะพี่27นะคะเป็น พระเนื้อดินนะคะพี่ขาพิมพ์พระประธานหลวงพ่อกวยนะคะพี่นะ พระเนื้อดินพิมพ์พระประธานหลวงพ่อกวยค่ะพี่ เก่าสวยนะคะพี่นะเนื้อหานะคะพี่ขานี่เลยพี่ เนื้อดินพิมพ์หลวงพ่อกวยเอ้ยเนื้อดินพิมพ์พระประธานหลวงพ่อกวยค่ะ แบ่งปันพี่ๆ FC นะคะพี่นะ แบ่งปันอยู่ที่400 บาทนะคะพี่ขา3องค์ 1,000 ค่ะ ถูกอกถูกใจพี่ๆนะคะสามารถต่อสายทักไลน์กันเข้ามาค่ะ1องค์2องค์แม่บ้านส่งให้ทุกรายการนะคะพี่นะ เป็นพระเนื้อดินนะคะพี่ขาพิมพ์พระประธานหลวงพ่อกวย400 บาทค่ะนี่ค่ะพี่หมายเลขที่29เป็นแหวนหลวงปู่ดู่นะคะพี่ขาปี2525นะพี่นะ นี่ค่ะ มีร่องรอยการจานด้านในนะคะพี่ นี่เลยค่ะพี่ขาแหวนหลวงปู่ดู่นะพี่นะ ปี2525ค่ะ เก่าสวยมีรอยจานนะคะพี่นะ
แล้วครับ
นี่นะคะ
โอ้ยตรงนี้เจ็บเจ้าเนี่ยโดนตัง
เก่าสวยค่ะพี่ แบ่งปันพี่ FC นะคะพี่ขาแบ่งปันพี่ FC อยู่ที่400 บาทนะพี่นะแหวนหลวงปู่ดู่นะคะพี่ขาหมายเลข29ปี25 400 บาทค่ะ หมายเลข30เป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อเชิดนะพี่นะ นี่เป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อเชิดนะคะพี่ขาวัดลาดบัวขาวค่ะพี่ เหรียญหล่อหลวงพ่อเชิดนะคะพี่ขาเป็นเหรียญหล่อวัดลาดบัวขาวพิมพ์สี่เหลี่ยมด้านบนมีเป็นรูห่วงห้อยนะคะพี่
เดียว
นี่ค่ะพี่เนื้อหาเก่าสวยแบบนี้เลยค่ะพี่จ๋านี่ค่ะ
โอ้ดูมันเป็นการจ้างกันหมายถึง
แบ่งปันพี่ FC นะคะพี่ขาแบ่งปันพี่ FC ที่400 บาทเนาะพี่เนาะเช่นเคยนะคะพี่ฝากพี่ที่เข้ามารับชมกันแล้วกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันให้แม่บ้านด้วยนะคะ แม่บ้านขอกราบขอบพระคุณทุกสายเรียกเข้าทุกรายการตอบรับนะคะพี่ทุกๆกำลังใจที่ส่งมาให้แม่บ้านนะคะพี่นะกราบขอบพระคุณพี่ๆ FC ที่น่ารักทุกท่านนะคะ สำหรับช่องทางในการติดต่อนะคะพี่ๆ 0849158065 นะคะมีบริการเก็บเงินปลายทางส่งฟรีไม่มีบวกเพิ่มค่ะสนใจนะคะสามารถโทรหรือทักไลน์กันเข้ามาได้เลยจ้ะพี่จ๋าเพิ่มเพื่อนด้วยหมายเลขโทรศัพท์นะคะพี่คะสะดวกเป็นปลายทางโทรกันเข้ามาทิ้งที่อยู่ไว้ได้เลยค่ะเดี๋ยวแม่บ้านจะส่งพัสดุให้รอบบ่าย 2ของทุกวันค่ะ วันนี้ก็รบกวนพี่ๆเช่นเคยเนาะพี่เนาะดูให้ใช่ดูให้ชอบคิดให้ดีตัดสินใจให้ดีก่อนปิดจ้ะวันนี้นะคะถ้าแม่บ้านพูดผิดทำอะไรไม่ถูกต้องหรือรูปภาพไม่ชัดเจนนะคะพี่ขา กราบขอโทษขออภัยค่ะ ขอจบคลิป EP แบ่งปันยามเย็นไว้เพียงเท่านี้สวัสดีจ้า